สาวๆที่เขาไปรับงาน entertain กับงานวันเกิดของขาใหญ่รายหนึ่งย่านตลิ่งชันเนี่ยนะคะแล้วปรากฏว่าเจ้าของงานไม่ happy เลยไม่บอกบริการไม่ดีทำไมถึงไม่ดูแลลูกชายเขาด้วยวันนี้สาวๆกลุ่มนี้นะคะรวมตัวกันไปแจ้งความค่ะเพื่อเอาผิดกับขาใหญ่รายนี้มีภาพเหตุการณ์เป็นหลักฐานที่เอามามอบให้กับตำรวจด้วยค่ะ
ผมเสียความรู้สึกเว้ยพี่ว่า
ไม่เป็นไรพี่
เด็กมานั่งกดโทรศัพท์กัน
เออมันก็แก้ตัวเนี่ย
ให้พี่ผมมานั่งชงกินเอง ผมพาพวกผมเรียกพวกคุณมาทำไม
อืม
ผมเรียกพวกคุณมาทำไมผมถามหน่อย
อันนี้เสี้ยวหนึ่งส่วนหนึ่งนะคะที่เขาเอามาเป็นหลักฐานให้กับทางตำรวจเหมือนเสียงผู้ชายคนหนึ่งก็ถามเลยว่าจ้างมาทำไมจ้างแล้วมานั่งกดโทรศัพท์นะคะ
อืม อืม อืม
ทีนี้3คนมาแจ้งความนะคะเอาผิดกับขาใหญ่ย่านตลิ่งชันเขาเล่าเหตุการณ์นะคะให้ฟังบอกว่า28กรกฎาคม3คนกับเพื่อนอีกรวมทั้งหมด7คนก็ไปรับงาน entertain ชงเหล้าในงานเลี้ยงวันเกิดของขาใหญ่รายนี้แหละค่ะที่บ้านพักย่านซอยสวนผักกาด19ตั้งแต่3ทุ่มถึงตี 4มีคนมาร่วมงานเยอะเลยค่ะประมาณ 30คนได้ก็มีทั้งวัยรุ่นมีตำรวจด้วยนะมาทั้งในทั้งนอกเครื่องแบบเลยเพราะว่าขาใหญ่รายนี้เขาเป็นเหมือนกับนายทุนเงินกู้รายใหญ่ในพื้นที่อะค่ะพอตกดึกขาใหญ่คนนี้เริ่มแสดงอาการไม่พอใจแล้วก็มาบอกว่าสาวๆที่จ้างมาเนี่ยทำไมไม่ดูแลลูกเขาเลยแต่มันมีเหตุผลที่สาวๆกลุ่มนี้เขาไม่ยอมชงเหล้าให้ก็เพราะว่าลูกชายขาใหญ่รายนี้ค่ะอายุ17แล้วใส่ชุดนักเรียนอยู่ในงานปาร์ตี้ด้วยค่ะเขาก็เลยไม่ชงให้
อืม ครับ อืม อืม
ทีนี้ปรากฏว่าพอยิ่งดึกยิ่งเมานะคะขาใหญ่เมาหนักมากขึ้นแล้วก็มีพฤติกรรมเกรี้ยวกราดท่าทางเหมือนเคี้ยวอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลานะคะ นอกจากนี้ยังเอากระสุนปืนประมาณ50นัดค่ะ มาเทลงบนโต๊ะเลย
อืม
โต๊ะที่กลุ่มสาวๆที่มาทำงานในปาร์ตี้วันเกิดเนี้ยนั่งอยู่นะคะเอามาขู่ ทีนี้งานนี้ผ่านไป 29 กรกฎาคมวันรุ่งขึ้นมีอีกงานหนึ่งที่พวกเธอรับไว้เป็นวันเกิดของเพื่อนขาใหญ่รายนี้ปรากฏว่าตอนดึกขาใหญ่รายนี้บุกเข้ามาในงานค่ะ ไม่มามือเปล่านะคะเอาปืนมาขู่แล้วบอกว่าให้รับผิดชอบเรื่องงานวันเกิดเขาด้วยบริการไม่ประทับใจเลยดูแลทุกคนไม่ทั่วถึง ปรากฏว่าคนในงานเนี่ยก็ต้องมาช่วยกันเกลี้ยกล่อม และหลังจากเกิดเหตุวันนั้นเนี่ย28 29 ผ่านไปปรากฏว่าขาใหญ่รายนี้ยังตามมาคุกคามยังตามมาขู่บอกจ่ายเงินคืนมาเลย จ่ายเงินไปแล้วบริการไม่ดีไม่ประทับใจแบบนี้ซึ่งกลุ่มสาวๆเขาก็ตัดสินใจโอนเงินคืนเพื่อตัดปัญหานะคะแต่ปรากฏว่าขาใหญ่รายนี้ยังตามมาคุกคามถึงร้านที่พวกเธอทำงานประจำอยู่ด้วยค่ะแล้วขู่ว่าถ้าไม่ไปขอขมาที่บ้านจะตามมายิงให้ตายทั้งหมดค่ะ
เงินคนละ3,000 บาทเราเก็บกดได้ไหม
ได้ค่ะแล้วเขามาขอคืนทีหลังชอบก็คือต้องบังคับให้มี่ไปดูแลลูกเขาเท่านั้นแต่คนเมียคือเขาก็จะให้ไปนั่งกับกลุ่มเพื่อนๆเขาคือเขาไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยทุกคนเห็นหมดแล้วเพื่อน
ก็พูดประมาณว่า
แล้วเมียเขาบอกว่าไม่ต้องกลัวนะคือพวกพี่เก็บปืนกันไว้หมดแล้ว
ทีนี้ทางตำรวจค่ะได้บันทึกคำให้การของผู้เสียหายทั้ง3คนเอาไว้แล้วนะคะแล้วก็จะรอผู้เสียหายรายอื่นเนี่ยเพราะบอกตอนทั้งหมดมี7คนใช่ไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวรอให้ทั้งหมดเนี่ยมาให้การเพิ่มเติมทีนี้ไปเช็คประวัติของขาใหญ่รายนี้ปรากฏเมื่อ2ปีก่อนเนี่ยเคยเป็นข่าวดังข่าวใหญ่เลยถูกตำรวจสน.ตลิ่งชันจับนะคะหลังจากร่วมกับพวก4คน บุกไปอุ้มชาวบ้านในงานบวชค่ะไปทำร้ายร่างกายจนเขาเจ็บสาหัสแล้วครั้งนั้นเนี่ยเขาให้การบอกว่าอุ้มผิดตัว
อืม
ก็เคยมีประวัติการใช้ความรุนแรงอยู่แล้วแต่ว่าเหตุการณ์นี้จะซ้ำรอยหรือเปล่าหรือว่าเหตุการณ์เมาแล้วพาไปเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะรอเจ้าตัวเข้ามาให้ข้อมูลด้วยเพราะว่านี่ก็เป็นฝั่งหนึ่งมุมหนึ่งด้วยเหมือนกันนะคะ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้